Smooth Gadget ครับ วันนี้ก็พูดคุยถึงข่าวต่างๆในโลกไซเบอร์ แล้วก็ข่าวเทคโนโลยีนะฮะ ก็ขอบคุณข่าวหลักๆจาก
โอ้โห
Mona Vista แล้วก็ engadget.com นะครับ เรามาดู
ตายแล้วแล้วกูจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
อันแรกสุดกันเลยดีกว่า จากข่าว monavista.com ครับ LG ครับ เปิด LCD C รุ่นใหม่พร้อมสนับสนุน 3D ในราคาที่โคตรสบายกระเป๋านะฮะ ก็เป็นทีวีที่แบบเปิดรองรับขึ้นมานะครับ เป็น contrast แบบ Dynamic 5 ล้านต่อ 1 นะสนับสนุนแบบภาพ Full High Definition นะฮะ แล้วก็รองรับภาพ 3D ด้วยนะครับ ก็ใครอยากจะดู 3D ก็ต้องใส่แว่นนะฮะ
ก็จะรู้สึกคุ้มเลยมาว่าเราซื้อแผ่น Blu-ray มาเหมาะกับณทีวีนี้เลยมากครับ
ถูกต้องฮะ
นะครับผมคิดว่าแผ่น Blu-ray มันดีแค่
ก็
background ดีนะฮะส่วนภาพข้างหน้านี่เหมือนเดิม
<laughs> ก็แนะนำให้ไปดูกันได้นะฮะ
ดีแค่ back
คิดว่ายังไม่เข้าไทยนะฮะ แต่เมืองนอกก็ได้วางขายกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่คือข่าวแรกจาก monavista.com นะครับ ข่าว
ก็ ขอถามอะไรนิดนึงนะฮะ
ครับ
ก็ผมอยากจะรู้ว่าความจริงแล้ว iPhone มีสีขาวหรือสีดำหรือว่ามีแค่สีอย่างใดสีใดสีหนึ่ง
มีทั้งขาวและดำครับ
iPhone มีทั้งขาวและดำครับ แต่ว่าสีขาวจะเป็น limited edition มากกว่า คือมีจำนวนน้อย สวัสดีครับ เสมานาภาซิน เอ้ย ไม่ใช่
เฮ้ย
ชมาลิงกี่มาลัย
จำอาลิง
สวัสดีครับ
ฮะ
สีขาวเป็นแบบหายากครับ
เฮ้ย
ไม่สีขาวไม่ได้หายากครับ แต่มันต้องสั่งจองครับ
ใจเย็น
อ๋อแสดงว่าที่แม่ผมใช้ก็ไม่ใช่ของสินะ
ๆใจเย็นๆ
ครับ ข่าวต่อมาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณปู่คิตะคิตะนะฮะ
สวัสดีฮะ
ข่าวต่อมานะฮะก็เป็นข่าวเกี่ยวกับ
สวัสดีครับ
อันนี้ละกัน คีย์บอร์ดรุ่นใหม่ล่าสุดจาก HP ฮะ สนองความนี้ของแต่ละคนนะฮะ ก็แบบจัดมาให้คุณเลยโดยเฉพาะนะฮะ เป็นคีย์บอร์ดที่ไว้สำหรับเล่น Twitter โดยเฉพาะนะฮะ
มีกี่ปุ่มมีกี่ปุ่มครับ
ท่านคีฟครับเดี๋ยว
ครับ
ว่างๆสอนผมเล่นทวิตเตอร์ด้วยก็แล้วกันผมยังเล่นไม่เป็นเลย
ครับ
อันนี้ไม่ได้สมัครเลยด้วยซ้
คือเมื่อก่อนผมก็ไม่เคยสมัคร Facebook นะฮะจนม.5 เทอม2เนี่ยถึงเริ่มมาสมัครเพราะว่าครูจะให้งานทาง Facebook นะฮะ
ฮะ
ำเออครับแมวซัง ขอให้บ้านเงียบไวๆเนอะ
เอ๊ะ
ก็ดูจากสภาพแล้วนะฮะ เป็นคีย์บอร์ดที่
มันคล้ายๆกับเหมือนของ Apple เลยครับ
ใช่ใช่เอาแบบมาคือแบบ เอามาชนนะฮะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เอามาชนนะ
เอามาชนกันเลย
เอามาชนกันนะฮะ เป็น touchpad นะฮะ ก็คือ2ด้านฮะ ด้านแรกเป็นคีย์บอร์ด ด้านหลังเป็น touchpad นะฮะ
อ๋อ
อ๋อ
ต้องติดตามดูแล้วกันว่าตัวนี้จะเข้าเมืองไทยเมื่อไหร่อย่างไรนะฮะ ข่าวต่อมานะฮะ Sony Bravia เอาไม่ขอโทษผิด Sony Bloggie 3D นะฮะ กล้องแคมราแบบ3มิติก็เอาออกมาให้ทุกคนได้ยลโฉมกันแล้วนะฮะ ด้วยราคาที่ค่อนข้างจะสบายกระเป๋านิดหนึ่งนะฮะ ประมาณ 249 ดอลลาร์สหรัฐนะฮะ
อือหือ
เท่ากับประมาณสักกี่บาทฮะ
6,000 กว่าครับ
ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะฮะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปแบบ3มิตินะฮะ เมืองไทยยังไม่มีนะฮะ บอกก่อนนะฮะ
ถ่ายแบบสามมิติได้ด้วยเหรอครับ
ถ่ายได้นะฮะ แต่เวลาปริ้นนี่เขาจะมีกระดาษสำหรับทำ3มิติซึ่งประมาณ 600-700 บาท
อ๋อต้องใช้กระดาษเฉพาะด้วย
ถูกครับ
คือถ้าใช้กระดาษธรรมดาถึงจะเป็นภาพสามมิติแต่มันก็จะดูเป็นสามมิติไม่ได้
ไม่3 มิตินะฮะก็เป็นภาพซ้อนกันเฉยๆก็จะดูแล้วมันก็จะเปื้อนกันเปล่าๆนะฮะ
อ๋อเข้าใจแล้วถึงว่าละ
ต่อมา
ถึงว่าละผมดูไม่ออกสักทีตอนที่เล่นเกมในหนังสืออะไรพวกเนี้ย
คีบ
<laughs> ดูไม่ออก
ต้องใส่แว่นฮะต้องใส่แว่น มันจะมีแว่นตาสองสีฮะก็คือสีแดงข้างหนึ่งสีน้ำเงินข้างหนึ่งฮะ
ครับ โอเค
ข่าวต่อมานะครับเกี่ยวกับ Amazon นะฮะซึ่งคนไทยไม่ค่อยรู้จักกันอยู่แล้วนะฮะแต่ก็อยากจะบอกให้ฟังนะฮะ Amazon ขาย MP3
ป่าไม่ใช่เหรอ
Amazon ไม่ใช่ <laughs> เว็บไซต์ Amazon ครับขาย
เออ
MP3 ราคาขายเพลง
เอา
MP3 ราคา69 เซนต์นะฮะ
ขายของ
ก็เอาไปคูณไทยเท่าไหร่วะ20 บาทได้ไหม20 บาท ขายหันราคาสู้ iTunes นะฮะซึ่ง iTunes เริ่มต้นที่30 บาทนะฮะ ก็แนะนำนะฮะไปดูกันได้นะฮะใครที่ใช้มา
อ๋อ
Amazon กันอยู่จริงๆเมืองนอกไม่เรียก Amazon นะเรียก Amazon นะฮะ เมืองไทยเรียก Amazon นะฮะแปลกดีนะฮะ
มันไม่
ข่าวสุดท้ายครับสำหรับวันนี้
<laughs> ก็เรียกอเมซอนตั้งแต่สมัยแม่น้ำอเมซอนเลยนะฮะ
นะข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับก็เรื่องของ iPhone อีกนะฮะ Dead Phone Doc Review นะฮะเหมาะสำหรับคนที่ชอบ ยกหูโทรศัพท์นะฮะก็แนะนำให้ใช้ได้นะฮะ
โอเคก็ผมน่าจะถามเรื่อง iPhone ตอนนี้เนาะ
ถามได้นะฮะถามได้ผมตอบได้นะฮะ ถามอะไรถามได้ถามอะไรตอบได้นะฮะไม่ใช่อับดุลแต่ประการใดนะฮะ
เปล่าเปล่า
คีบครับส่ง
ผมไปตอบได้
PM ยังไงครับ
Personal message ใช่ไหม
ใช่ครับในบอร์ดเรานี่แหละ
ก็กดเข้าไปที่ข้อความส่วนตัวนะฮะแล้วก็
ครับ
เดี๋ยวว่า กดส่งข้อความนะครับ แล้วก็เขียนชื่อผู้รับ
โอเคขอบคุณครับ
แล้วก็เนื้อหาเขียนเสร็จแล้วก็ส่งเนื้อข้อความ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ
ต่อไปเชิญครับคุณเอกถามว่า
ก็ อยากจะถามว่าiPhone มันดูทีวีได้ไหม
iPhone ดูทีวีได้ไหมได้ครับ ต้องมีแอปพลิเคชันของมันฮะ
อ๋อโอเคคือต้องไปหาเอามาใส่ใช่ไหมฮะหรือว่ามันมีอยู่แล้ว
ฮะ ฮะไม่ถ้า iPhone ดูทีวีได้ก็คือ iPhone จีนแดงนะฮะ จะมีเสาอากาศเป็นของตัวเองนะฮะ
อ๋อขอโทษทีครับถึงของแม่ผมจะเป็นจีนแดงแต่มันก็ดูไม่ได้ฮะ
ไม่ของแม่พลเอกเป็นยังไงเอออยากรู้ เครื่องเป็นยังไงมนมนไหม
เออ ก็มนมนนะฮะ
ข้างหลังเขียนว่าอะไร
เขียนว่าอะไรหรืออีกเดียวจำไม่ได้
ข้างหลังเขียน iPhone ไหม
อืมเขียนนะ
Apple โดนกัดแบ่งครึ่งหนึ่งหรือว่ายังไง
ใช่
คือ ขอบคุณเสียงแวนมากนะฮะ คือจะบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของ iPhone เนี่ย สวัสดีครับแซ เกี่ยวกับเรื่องของ iPhone เนี่ย มันก็มีคนก๊อปปี้เยอะ ก็อยากจะบอกว่าให้ระวังนิดนึง ระวังซื้อของผิดมานะฮะ
อ๋อพอดีแม่ผมไม่ได้ซื้อเองฮะลุงผมซื้อมาฝากจากแม่สาย
ฮะ
คงเข้าใจนะครับ
จีนแดงหรือเปล่าคะ
น่าจะ ถ้าแม่สายผมว่าจีนแดงนะ
ของแม่สายเชื่อถือไม่ได้นะฮะ
ผมไม่รู้นะ แต่ผมรู้สึกว่าถ้าไม่ซื้อจาก iStudio หรือซื้อจากศูนย์ของ True ผมจะถือว่าเป็นของปลอมหมด นอกจากเป็นมือสองนะฮะ ถ้ามือสองอาจจะไม่แน่
เอ้ยคลิปครับคลิปครับ
ครับส้ม
ไปที่สิงคโปร์วางขายร้านทั่วไปอะครับ
คือ ส้มครับ สิงคโปร์อ่ะ มันถูกครับ
นั่นมันสิงคโปร์นะฮะ
มันถูกจริงๆนะ
ถูกก็อยากร้องไห้เลยครับไม่ครับมันก็ไม่ถูกอะไรมากครับมันก็ราคาเท่าบ้านเรานะครับ
มันถูกจริงๆนะ ไม่รู้สิแต่เขารู้สึกว่ามันถูกกว่า
แต่มันเยอะใช่ไหม
ที่คนใช้เยอะคือมันผ่อนได้อะครับ
มันมีค่ะ
ตอนนี้เมืองไทยก็ผ่อนได้นะฮะ
ก็ผ่อนได้ครับแต่สิงคโปร์คือบ้านเขารวยจริงอะไรจริงอะครับ
อ่าตรงนี้ เออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ครับ
ตรงนี้ถ้าเทียบกันแล้วนี่ถ้าเทียบกันระหว่างเมืองไทยกับสิงคโปร์นี่
ครับ
สิงคโปร์มันมีวางขายเยอะกว่าใช่ไหม
อืม วางขายก็เท่ากันครับแต่จำนวนคนใช้จะเยอะกว่า
อ๋อ
ก็แบบว่า
เข้าใจละ
วันเอกครับนั่งรถไฟครับก็รอบตัวครับ iPhone หมดครับ
โอ้
โอ้โห
จะหรือไปไหนคะ
ปืน
ขนาดแท็ก ขนาดแท็กซี่
คุณจะหรูไปไหนคะ
ยังต่ำสุดก็แค่เบนซ์นะครับ
โว้โห
จริงเหรอ
ครับ
โอ้ สิงคโปร์ไม่ธรรมดานะ
คือเราไปสิงคโปร์มันเป็นอะไรไปแล้ววะกูไปสิงคโปร์นี่แม่ง
เฮ้ยขอโทษนะแท็กซี่เหรอ
ว่า
แท็กซี่เหรอ
<laughs> เอ้ยแท็กซี่จริงๆแท็กซี่ก็ทำเอารถเบนซ์มาทำ
อะไร
ไม่
จริง
แท็กเราขอโทษนะแท็กซี่ที่มันไม่ใช่แบบเกรดต่ำสุดนี่มันจะเป็นอะไรอะ
ฉันว่าเกรดต่ำสุดเดี๋ยวนะฉันว่าต่ำสุดก็ไอเนี่ยแหละโตโยต้าแหละ
รีด
คือญี่ปุ่นเขาก็ทำนะเอาแท็กซี่มาทำเป็นเอาเบนซ์มาทำเป็นแท็กซี่ก็ทำนะมีคาราโอเกะด้วยนะแกทำเป็นเล่นไป
อู้ มึงขับ
เออ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ก็คือเมืองนอกครับเบนซ์เป็นแค่แท็กซี่ครับเมืองไทยเบนซ์ถือว่าคนรวยนะฮะ
ก็ราคาสตาร์ทแท็กซี่ครับไม่รู้เท่าไหร่นะครับแต่น่าจะพันกว่าครับ
พันกว่าบาทใช่ไหมถึงพันกว่าดอล
โอ้
ก็รู้สึกไปที่นั่นชีวิตบนท้องถนนไม่มีเลยครับ
พันพันกว่าดอนไปตายดีกว่านะฮะ
พันเฉยๆครับพันกว่าบาทบ้านเราครับพันกว่าดอลนี่แพง
ก็
พันกว่าดอลที่แพงไป
ไปตายดีกว่านะฮะ
อยากจะบอกนะครับ
แพงกว่า iPhone
แท็กซี่นะฮะเจอแท็กซี่สุดยอดคันหนึ่งนะฮะ
คือ
ฮะ
ก็ถ้าเกิดว่าใครไปแถวๆไอ้ขนาดคุณก็อาจจะได้เจอนะฮะ
เป็นยังไงฮะ
คือแบบประมาณว่าตอนนั้นผมก็จะไปทำงานกับเพื่อนเสร็จ
ฮะ
ประมาณว่ามีกันอยู่14คน
ฮะ
แต่แท็กซี่อ่ะ มันแบบได้7คนแค่นั้นใช่ไหม
ฮะ
ก็ คันแรกก็ไม่ไปไม่ไปถ้าจะไปก็ต้องแยกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่แบบไปแยกแล้วมันก็ไม่อุ่นใจอะนะ
ฮะ ครับ
ก็เลยแบบลองไปอีกคันหนึ่งแล้วคันนี้แบบเผอิญว่าคันมันเป็นคันที่เจ็ดที่นั่งอะ
อืม
แล้วคันแรกมันไม่รับเว้ยคันที่สอง น้อง ค่ามันอะ50อะพี่ขอ100ได้ไหมเพราะว่าน้องไปกัน14คนอะไรอย่างงี้
อืม สองเท่านั่นเองนะฮะ
ก็แบบ ก็คือยัดเข้าไปแบบในนั้นอะ14คน
ขยันได้ไงวะ
แล้วคือแบบ
อ๋อ
พี่
น่าสงสาร
14 คนนะเธอกว้างมากอะแบบ โอ้ย
ฮะจริงเหรอมันเป็นรถอะไรเอออยากถาม
เดี๋ยวยี่ห้ออะไร
แท็กซี่มัน เจ็ดที่นั่งอะ จำไม่ได้
SVU
ยี่ห้อ
เหมือนกันว่ายี่ห้ออะไร
อิซูซุมั้ง
เป็นรถเก๋งหรือว่าอะไร
ไม่เป็นรถ S
ผมว่าประเด็นประเด็น
เป็นรถ
ผมว่าประเด็นมันคงไม่ใช่เพราะรถใหญ่นะครับผมว่าประเด็นเพราะบรรดาแมวซางตัวเล็กกันมากกว่า
ไม่ไม่ไม่ตัวไม่เล็กนะฮะคือมีคนตัวเล็กอยู่แค่สี่คนนะฮะแต่แบบ
ที่เหลือใหญ่หมดใช่ไหมฮะ
ที่เหลือก็ไซส์กันแบบ ไซส์
อ๋อ
อ่า
ครับ
ประมาณไหน
แบ่งนั่งกันยังไงฮะข้างหน้ากี่คนข้างหลังกี่คน
ก็ไซส์ใหญ่ก็นั่งนั่งซ้อนกันน่ะแต่ว่าแบบหัวก็ไม่ชนกำแพงนะอะไรอย่างเงี้ย
สะพานปลาปะ
หัวก็
ข้างหน้ากี่คนข้างหลังกี่คนเนี่ย
มีคนตัวเล็กสองคนนั่งอยู่ข้างหน้าแล้ว
จำได้ปะจำได้ไหม
เออ
ก็
อ่ะ
ตัวใหญ่
เออ
ก็กี่คนไม่รู้อะสี่ห้าคนอ่ะมันก็ไปนั่งกันอยู่ตรงแถวกลางและแถวหลังที่มีแบบพื้นที่เล็กๆหน่อยอ่ะมันก็เอา
เออ
ถามก่อนมึงอายุอะไร
คนตัวเล็ก
ฮะ
<laughs>
นั่งกันได้เนาะ
แล้วคือแบบ
งง
นั่งได้ครับคือแบบจะบอกว่ารถเขาใหญ่จริงอะไรจริง
งง
โอ้โหเหลือเชื่อจริงเลย
เออเป็นรถวากอนเหรอ
ไม่พลเอกน่าจะเป็นพวกไอเนี่ยไทยรุ่งอ่ะ
อ๋อ
พวกอิซูซุไทยรุ่งอะไรเงี้ยน่าจะมีอยู่ไม่กี่รุ่นมั้ง ไม่แน่ใจ
ก็
ว่าถ้าเป็นรถวากอนก็พอจะเป็นไปได้
ถ้าเกิดว่าแบบ ตอนไหนแบบเห็นเจ็ดที่นั่งอะจะนึกถึงวันนั้นน่ะ
นะ โอเค
แบบประสบการณ์มาก
นี่นะฮะเดี๋ยวพอ
แค่นี้แหละ
เข้าสู่
ไปกรุงเทพจะลองไปนั่งบ้างนะฮะอยู่แถวไหนนะฮะ
อยู่ตรงเอสพลานาด
อ่ะเอสนารัชดาตัวเขาวิ่งอยู่แถวๆนั้น
โอเคนะฮะก็
ของพลเอก ไม่ได้ไปอยู่แล้วล่ะลำปางเขาคงไปไม่ถึงหรอกเชื่อสิ
ทำไมอ่ะ
เขารับเฉพาะในกรุงเทพและปริมณฑลจ้ะ
ผมรู้ตอนที่ผมหมายถึงว่าผมถ้าผมเวลาผมไปกรุงเทพอะมี
อ๋อ ก็ลองดูแล้วกันนะฮะมันมีจำนวนน้อยมากนะฮะ
ถ้ามีแท็กซี่ที่ไหนที่มาลำปางนี่แปลว่าเป็นแท็กซี่ส่วนบุคคลที่เขามานั่งเที่ยวนะฮะแค่นั้นเอง
ประมาณนั้น เข้าสู่ช่วงที่ 3 กันเลยแล้วกันนะฮะกับ
หมายความว่าจะลาหยุด
Smooth Hard Talk
<laughs>